ช่วงนี้นะคะพาไปดูเรื่องของการอนุรักษ์ปลาฉลามเสือดาวค่ะซึ่งเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองใกล้สูญพันธุ์ของไทยค่ะ กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งค่ะผนึกความร่วมมือระดับนานาชาติผ่านโครงการสตาร์ประเทศไทยเพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูประชากรฉลามเสือดาวที่ใกล้สูญพันธุ์ติดตามได้จากรายงานค่ะ
พาคุณผู้ชมนั่งเรือไปเกาะไม้ท่อนเกาะที่มีลักษณะยาวเหมือนท่อนไม้ อยู่ห่างจากภูเก็ตเพียง เก้า กิโลเมตร มีน้ำทะเลที่ใสแจ๋วราวกับกระจกสีฟ้า มีแนวปะการังใกล้หน้าหาด ทอดยาวตลอดแนว ทำให้มีฝูงปลามากมายหลายชนิด นอกจากนี้ยังเป็นจุดที่มีโครงการอนุรักษ์ปะการังมานานนับหลายปี จนได้สมญานามว่ามัลดีฟเมืองไทย และก่อนหน้านี้ทางทีมงานโครงการสตาร์ได้เคลื่อนย้ายลูกฉลามเสือดาวจำนวน เก้า ตัว อายุราว หนึ่ง ปี สอง เดือน ขนาดประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ เซนติเมตร ที่เกิดจากการเพาะเลี้ยงโดยทีมผู้เชี่ยวชาญด้านการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของอควาเรียภูเก็ต จากศูนย์ชีววิทยาทางทะเลภูเก็ต มายังคอกทะเลที่สร้างขึ้นใหม่ที่เกาะไม้ท่อน จะเป็นแหล่งอาศัยชั่วคราวเพื่อให้ลูกปลาฉลามเสือดาว ปรับตัวก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ก็คาดหวังว่าฉลามเสือดาวเนี่ยจะออกไปแล้วก็ไปใช้พื้นที่ต่างๆในทะเลไทยอะค่ะซึ่งเราก็หวังว่าเราจะได้รับการติดตามจากเขาเนื่องจากว่าเราก็กำลังจะฝัง เครื่องมือสัญญาณลงในฉลามเสือดาวดังนั้นเนี่ยเราก็จะเริ่มทราบว่าการกระจายตัวของเขาในตัวที่เราปล่อยเนี่ยไปใช้พื้นที่ไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่เราจะได้ เหมือนผลักดันเรื่องนโยบายในเรื่องการปกป้องคุ้มครองเขาต่อไปด้วยค่ะแล้วก็หวังว่า ทุกๆตัวจะรอดแล้วก็เราจะเพิ่มประชากร ในธรรมชาติให้มันดีขึ้นนะคะ
โดยมีน้องๆ Shark Nanny คอยดูแล คอยป้อนหอย ในแต่ละวันลูกปลาฉลามเสือดาวจะกินหอยวันละประมาณ สี่ถึงห้า กิโลกรัมกันเลยทีเดียว ว่ายน้ำอวดโฉมให้ชมถึงความสวยงามที่พบเห็นได้ยาก
งานนี้ก็เป็นงานที่ท้าทายสำหรับหนูมากเลยค่ะ เพราะว่าแบบเราต้องอยู่ในน้ำบ่อยด้วย หมายถึงว่าในการให้อาหารหรือแบบดูมอนิเตอร์เขาเวลาเขาแบบไม่สบายหรือกินอาหารครบหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นงานที่สนุกมาก เพราะว่าจริงๆส่วนตัวก็ชอบสัตว์อะไรอย่างนี้อยู่แล้วค่ะ ฝากทุกคนนะคะ ร่วมกันดูแลสัตว์ทะเลทุกชนิดนะคะ ไม่ใช่แค่เพียงฉลามเสือดาว แต่หมายถึงว่าทรัพยากรทางทะเลทุกอย่างนะคะ เพื่อให้แบบเขาเนี่ยได้อยู่กับเราต่อไป จะได้แบบมีคนเข้ามาแล้วก็เห็นถึงความสวยงามความน่ารักของสัตว์แต่ละชนิดค่ะ
ภูมิใจมาก เพราะว่าเอาจริงก็คือหนูเป็นคนชอบดำน้ำมาก แล้วเวลาดำน้ำอ่ะไม่ค่อยได้เจอฉลามเสือดาว ซึ่งขนาดไปดำที่จุดที่เขาบอกว่าจะได้เจอน้องอะไรเงี้ยเราก็แบบไปดำแล้วก็ไม่เจอก็เลยรู้สึกว่าเออมันเริ่มเป็นเรื่องที่ต้องเป็นแบบน่ากังวลแล้ว เพราะว่าจำนวนประชากรของเขามันลดน้อยลงจริงๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ได้มาดูแบบว่าน้องทั้งเก้าตัวที่อยู่ตอนนี้ใช่ค่ะแล้วก็จะยิ่งภูมิใจมากตอนที่ปล่อยเขาออกไปสู่ธรรมชาติแบบบ้านเขาจริงๆ
การเปิดตัวโครงการในครั้งนี้เป็นไปตามนโยบายดรเฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ในการฟื้นฟูระบบนิเวศ ทรัพยากรทางทะเล กรมทชจึงได้ร่วมกับภาคีความร่วมมือจัดทำโครงการนี้ขึ้น เนื่องจากปลาฉลามเสือดาวมีบทบาทสำคัญในการรักษาความสมดุลของระบบนิเวศ แนวปะการัง และยังมีส่วนช่วยกระตุ้นธุรกิจ กิจกรรมดำน้ำลึกเชิงท่องเที่ยวอีกด้วย เพราะเป็นปลาฉลามที่ผู้ชื่นชอบการดำน้ำอยากจะเห็นโดยที่ผ่านมากรมทชได้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์ประชากรปลาฉลามเสือดาว ตลอดจนผลักดันให้ปลาฉลามเสือดาว ได้รับการประกาศเป็นสัตว์คุ้มครอง นอกจากนี้ประเทศไทยยังถือเป็นแหล่งอาศัยสำคัญของฉลามเสือดาว โดยพื้นที่หลักคือหมู่เกาะพีพี หมู่เกาะซิมิลัน หมู่เกาะสุรินทร์ได้รับการรับรองให้เป็นพื้นที่สำคัญของฉลามและกระเบน จากการพิจารณาโดยกลุ่มผู้เชี่ยวชาญด้านฉลามขององค์การ ไอ ยู ซี เอ็น
เกาะรอบจังหวัดภูเก็ตนะครับก็เคยมีประชากรฉลามเสือดาวอยู่ มันก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะฟื้นฟูได้ เพราะว่าเราถือว่าธรรมชาติคัดสรรมาแล้วว่าเขาอยู่ได้ใช่ไหมครับก็อีกปัจจัยหนึ่งก็คือว่าตัวตัวฉลามเสือดาวที่เราเอามาทำในโครงการเนี่ยฮะตัว genetic หรือยีนของมันเนี่ยเป็น genetic เดียวกับที่ประชากรของจังหวัดของโซนอันดามันตรงนี้นะครับเป็นเป็นเหตุให้เราเลือกพื้นที่ตรงนี้ เพราะเราก็อยากจะรักษาไว้ซึ่งความหลากหลายทางชีวภาพแล้วก็ความหลากหลายทางพันธุกรรมด้วย เราค่อนข้างมั่นใจว่าโอกาสที่จะสำเร็จสูงครับ
We're very happy with the project. Uh, I'm very, very uh, excited and very pleased to see our juvenile sharks being taken care of and being raised here. Uh, and it's part of our mandate as an aquarium to eventually restore and preserve our oceans and uh, ecosystems. So we're very happy with this project. We've done a few uh, shark releases before, and this is one of the best ones that I've seen so far. So we're very pleased. We hope to continue doing uh, more good work together with our partners.
ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีที่ทางอควาเรียภูเก็ตเป็นสถานที่แรกในประเทศไทยที่สามารถเพาะพันธุ์ฉลามเสือดาวได้สำเร็จ สะท้อนถึงความสามารถของบุคลากรและความมุ่งมั่นในการสร้างสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม ฉลามเสือดาวทั้ง เก้า ตัวจะมีการติดอุปกรณ์ติดตามตำแหน่งก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ จำเป็นต้องอาศัยความร่วมมือจากหลายภาคส่วนอย่างต่อเนื่อง เพื่อมีมาตรการคุ้มครองติดตามอัตราการรอดหลังการปล่อยที่มีประสิทธิภาพ และร่วมกันอนุรักษ์ฉลามเสือดาวต่อไป ทีมข่าว เอ็น บี ที ภาคใต้รายงานจากจังหวัดภูเก็ต